ขับดีเลย
เฮ้ยคุณรู้มะไอ้เชี่ย
ไม่ใช่
คุณรู้มะ แม่งรถเซิร์ฟ รถหนึ่งจุดศูนย์เลยเนี่ย
โอ้โหแล้วไม่มีใครขับเลย
คุณรู้มะแบบประมูล เชี่ยแรงว่ะ
ครับที่งัดได้
โอ้ดูเสียงด้วย
เฮ้ยมีมีคันนี้มี
ไอ้นี่
เสียง
คันนี้
เลี้ยว
โคตรดุ
มีที่งัด
ผ่านด้วย
เป้าเป้า
แล้วใครนี่
มีงาน
สิบสิบสี่อัน
ไอ้วอพอ
อ๋อ
ไปเดไปเด
ไม่แล้วผมนามสกุลเลี้ยวผ่าใส่ชุดครอบครัวไม่ได้เหรอ
อ่าวไอ้เชี่ยนี่วอนนะ บอกไม่ได้
<laughs>
มึงรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่ก็มันสวยอะอยากใส่อะ
มึงก็ออกแก๊งมาอยู่ครอบครัวซิ
ซื้อซื้อซื้อข้าว ซื้อข้าวก่อนซื้อข้าวก่อน
มันเป็นของ family อ่ะ
ซื้อที่ไหน
อ้าว
มีที่ไหน
ไอ้เหี้ยร้านข้าวมึงขับไปจะถึงอยู่แล้วเนี่ย
ไม่อยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเหมือนไม่เคยเล่นที่นี่อ่ะ
ไหนวะไอ้เหี้ยไม่เห็นมีร้านข้าวเลย
ร้านเดิมไงที่เดิมอ่ะ
<laughs>
ร้านข้าวเขาเปิดตามกระหล่ำที่ไหนล่ะ เปิดเป็นร้านดิ
เอาไม่รู้ว่าจำไม่ได้ ชิดอยู่แต่ฟรีดอม
BBC นี่แก๊งอะไรวะชื่อเต็มมันอะ เฮ้ย BBC นี่ชื่อแก๊งเต็มชื่ออะไรวะ
บาบายาก้า
พี่มาดี
นะ
ใช่เหรอ
เออ
จอห์นวีก็ เนี่ยมันไม่มีในแมปเนี่ย
ร้านลับไง ซื้อดิ
Microphone microphone activated.
อันนี้ดูของในรถกัน
เว้ย
เฮีย สี่หมื่นในสัตว์
มัน
นึกว่าโอมากาเสะอะ กินทีอะ
ตารางเอซัมอยู่
แดกทีนึกว่าโอมากาเสะอะข้าวที่เนี่ย
อีกกี่อีกกี่นาที พรุ่งนี้ไปเช็คของแต่งเลยนะเอาไปแต่ง
<laughs>
อะไรอันนี้ไปไหนเนี่ย
เราเล่นเอซก่อน
เฮ้ย แต่รอบนี้
Microphone muted.
กูไม่มีปะวะเฮ้ยยากันยังเหลืออยู่ แวะครับยากันก่อนไหม
Microphone activated.
ทันทันไปดิ
บวกสี่แล้ววะ
ชีวิตมันโคตรเหงาอ่ะไอ้คันข้างหลังเราอะครับตามมาสักพักแล้วนะ
ไอ้เหี้ยที่มันยิงเราไง
เออชีวิตมันอย่างเหงาอะ
สัตว์ ไอ้เหี้ยคอมนั่นแหละครับเนี่ย
เลือด เออ
เอ้ยไอ้ที่เขาแท็กกันแบบว่าไม่มีนามสกุลนี่เขาลบนามสกุลออกมันก็ติดแท็กใช่ป่ะ
ใช่
อ่ะมันติดแท็กไหม
ใช่ ใช่น่าจะใช่นะ
ติดติดติด
ของพี่ถ่ายสวยไหมเนี่ยพี่มันดี
ไม่สวยว่ะกูไปกูรู้สึกภาพมันแบบแปลกๆว่ะ
แต่แต่ปื๊ดถ่ายสวยจังเลยนะ เวลาปื๊ดถ่ายอะปื๊ดถ่ายสวยจังเลย
ภาพแม่งไม่เหมือนฟรีดอมเลยอะ แบบ ภาพมันแบบเป็นยังไงไม่รู้เว้ย
ไม่พี่เอ็กเขาบอกว่าพี่คอมกากอะ
ไม่กากโอ
เออคอมกากหรือเปล่า
้ เซิร์ฟอะหลอน
ไอ้นี่เขาหิวเหรอเขาอยากเล่นเหรอ
มันหิวแสงไอ้เหี้ยธรรมดา ไอ้เหี้ย
ก็แพ้อีกเนี่ย
เรื่องปกติ หล่อเหี้ยอะไรอ่ะ มันแพ้อยู่แล้วไอ้เหี้ยถ้าเล่นจริงๆอ่ะ ห่วยรู้อยู่ไอ้สัตว์เย็ดแม่ ตัวโง่เลยเหี้ยแต่ละตัว มีแค่แหกปากไอ้เหี้ย
เอ๋ลุงเขาทำคอมมาใหม่เราเอาเลยไหมล่ะเขาได้อยากเช็ค
พวกเหี้ยเนี่ย
เอ พี เอส อยู่นะ
รออะไรอะแกอยากเล่นอยู่
อ่ะแกน่าจะอยากเช็ค เอ พี เอส อยู่นะเอาเลยไหมล่ะ
ใจเย็น
ได้เลยเอาไหม
รวมเลย
มึง
ใจเย็นใจเย็น
รอเลย
ตัว
ใจเย็นสล็อตขาดสิบอย่าลืมใจเย็น
ไม่มึงมึงถามทวิตกับเลี้ยวพาดอะใครมีของที่เนี่ย
นี่ไง โอ้ เราเลี้ยวผ่านมันจะมาร่วมมือกันเหรอ
มึงถามดิใครทวินเลี้ยวพาดใครมีของอะเลี้ยวพาดอะ มึงเอาเลยไหม
โหลไอ้เชี่ยแม็คอยู่ไหนวะโหลโหลไอ้เชี่ยแม็คอยู่ไหนวะ ไอ้เชี่ยแม็คอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย
ดูดิดูดิดูพวกหิวแสง
เออเออ
แสงจ๋าฉันมาแล้วจ้า
ในขยะเชี่ยอะไรมึงฮ่าฮ่าฮ่าเชี่ยอะไรมึงในขยะ
เอาเอาเอากูถ่ายส่งถ่ายส่งแป๊บนึง
เอาเลย
เฮ้ย
ดูดิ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 เอ
มึงไว้ขยะ
ได้เลยได้เลย
๊ะ
ได้เลยได้เลย
แสงจ๋าฉันมาแล้วจ้า
พี ซี เอ็กซ์ ดูอยู่ไหม
ติ่มหมอม
เออ
ออกมา ทำอะไรมึงอยากทำอะไรมึงทำอะไรมึงอ่ะ
ดูดิดูดิเอ๊ะ
เท่ครับพี่เท่ครับ
เอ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 
ครับพี่ด้วยครับพี่
โอ้ยบ้าทำอะไรบ้าไอ้บ้าทำอะไรบ้าเอ้ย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 
เท่ครับพี่เลี้ยครับพี่ เท่ครับเท่ครับเลี้ยครับ
เท่ครับเท่ครับ
เท่ครับเท่เท่เท่ผมเลี้ยครับพี่
เท่ครับ
เลี้ยครับพี่เท่เท่
เท่ครับเท่ เท่แล้วครับพี่
ยอมแล้วผมยอมแล้วพี่
ไม่ทัน
กลัวไอ้อ่ะ
แพ้โดนกระทืบแน่เลยแต่ยิงหัวม่วงอย่างนั้นแล้วเหงื่อเด้งนะ
เฮียกลัว
หนีหนี
นี่นี่
หนี เอาบอเฮีย โดนกระทืบ
กลัว กลัวโดนอีกแล้ว
ไปฟ้องพี่ซีดิ
กลัว
กลัว
เอาหนีมา
ได้ครับ
กลัวกูกลัว
เร็ว
เอาหนีเร็วกูกลัว
ถูกแล้ว
โมโหแล้วโมโหแล้ว
แรงวะว่าแรงนะคันเนี้ย
แรงจัดเลยดิ
อันนี้มันใช้อุ้มกันได้
อะไรนะ
ขยานหนีไปไหน
อันนี้มันใช้อุ้มกันได้
กระดอน
ไอ้เก็บหนัง
ไอ้กุ้ยไปไหนไอ้กุ้ยกุ้ยไปไหนไอ้กุ้ยกุ้ย
เอ้ยซ่อมซ่อมก่อนเพื่อน
ไอ้เดี๋ยวซ่อมร้าน
ดูดูเยอะจัดอะ
อะไรนะ
ไอ้กระน้อง
รอเลย
เก้าเก้าศูนย์ของเงินหน่อยดิเดี๋ยวไป
วันนี้จะมาเปิด line up ครับ
ติมเลยไปไหน
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่แต่ตอนนี้ก็ดูอยู่ห้องอยู่
เป็นไรเรื่องเป็นไรอ่ะ
อะไรอะ
โอ้รถพัง
อยู่บนรถ
โอ้ยรถพังน้องอม
เรื่องของกูเป็นไรเรื่องของกูเป็นไรเรื่องของกูเป็นไร
โอ้รถพัง
รถพัง
อ้อนถ้ามี story กับมันขอสองตัวนี้หนักๆได้ไหมล่ะ
ไอ้กุ้ยติ่ม
ใครครับสองตัวนี้ยังไม่รู้จักเลยนี่ ไอสองตัวนี้นี่สองตัวไหนนี่ ฮัลโหลเดี๋ยวกูขับกลับนี่แล้วนะ
ตัวตลกอ่ะตัวตลกอ่ะ
นี่เลยนี่เลย
ตัวตลก
ตลกมึงทำอะไรเนี่ยตัวตลก
ตัวตลก
เอาเลย
เฮียตัวตลก
พี่หน่วงหน่วงกันชัยเหรอ
เออ
กูฟ้องพี่หน่วงเลย
กูบอก มึงให้ที่
พี่กันพลังช้างอ่ะ
มึงให้สังคมมาลงประนาม
พี่กันพลังช้าง
บอก
เฮ้ยพี่กันพลังช้าง
ไม่เป็นไรเพื่อน
ไม่เพื่อนชิวๆไว้
มึงรับไปก่อน น่าจะเหลืออีกประมาณ
เงียบไม่แน่
ห้าสิบนัด
ร้อยกว่าเมตรร้อยกว่าเมตรร้อยกว่านัดแต่ที่มันเหลืออยู่
เออไม่เป็นไร
กูฟ้องพี่หน่วงกูจะฟ้องพี่หน่วง
มึงฟ้องพี่กันหน่อยดิฟ้องพี่กันพลังช้างอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Microphone muted.
เนี่ยมีอะไรป้ามีอะไรป้ามีอะไรป้า
เมื่อกี้
มีอะไรเป็นล่ามีอะไรเป็นล่าเนี่ยมีอะไรเป็นล่า
โอ้ยรุ่นไข่เหี้ย
เดี๋ยวอะไรข้างกระสุนนะ
มีอะไรเป็นล่า
เหมือนจอห์นวิกอะ ไม่โคตรเหมือนจอห์นวิกอะ
ชอบใจในมึงไอ้ตัวตลกขำตัวเองเหรอ
ใครครับเนี่ย ฮัลโหลใครครับเนี่ย
กูหมอบลงกระสุนดูดิกูหมอบลงกระสุนหมอบลงกระสุน
มีอะไรเป็นล่า
พกตุนเหรอนี่มัน BBC ไม่ใช่เหรออันเนี้ย
ไอ้กูหมอบลงกระสุนแล้วเว้ยกูไม่โดนยิงแล้วนะ
มึงมึงก้มรอเลย
กูก้มแล้วกูก้มแล้ว
ผม
โหลยพวกตัวน้อยมีอะไรเป็นล่าไอ้พวก
เราบอก
โอ้โห
ตัวน้อยมีอะไร
ไอ้มึงซ่อมมึงซ่อมประตูดิมึงซ่อมประตูดิ
หัวปะเนี่ยหัวหัวปะเนี่ยมึงอ่ะหัวหัวปะเนี่ย
มีแต่หัวควายครับเอาไหม
ซ่อมประตูดิซ่อมประตู
ฮัลโหลครับมีแต่หัวควายเอาไหมครับ นาย โอ้ย ใครหายไปคนหนึ่งคนหนึ่งวะ
เฮ้ย
โหลพวกมึงไม่ไปสักทีวะพวกมึงไม่ไปสักทีวะเฮ้ยพวกมึงไม่ไปสักทีวะ
อยู่ยังอยู่
เย็ดเย็ด
พวกมึงไม่ไปสักทีวะเฮ้ย็
เย ด
ไอ้ติ๋ม
เย็ด
มามามาลียา
โอดีแม่งอย่างชิวอยู่ดีก็มีหมามาให้ยิงเล่นฮ่า
ฮ่าฮ่า
หมาสี่ตัว
ฮ่า ฮ่า
หมาสี่ตัวหมาสี่ตัว
เออ
พอแล้วเอาเหรอครับเดี๋ยวกูโทรหาพี่กันแป๊บนึงกูไม่ไหวละกูติดต่อ
โทรให้หน่อยดิโทรให้กูหน่อย
เรียกพี่หน่งด้วยเรียกพี่หน่งด้วย
เรียกพี่หน่วงให้กูด้วย
ได้กูเรียกให้แป๊บนึง
เรียกพี่หน่วงให้กูหน่อย
โหลครับพี่หน่วงผมขอฟ้องครับพี่หน่วง
หมาสี่ตัวเฮ้ย
ผมขอฟ้องครับพี่หน่วง
อ้าวอ้าวอ้าว
หน่วงครับผมขอฟ้องครับพี่
อ้าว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 